มาดีดิ มายัง
เอาหนูบอกมานี่นะ
เออออกมา มากลับมา มาไปวิ่งกล้องเนี่ย ไปวิ่งงานไปวิ่งงานไปไปวิ่งงานเนี่ยผมมาถึงนี่ดับเจน
นี่รถ
นี่อยู่นี่
อ๋อ
อะโถเอ้ยท่านผู้ชม ออกตัวมาอย่างหล่อครับผม มาดับตรงยูเทิร์นอ่ะถีบครับถีบ ถีบ ออกมาเนอะ อ๋อมันต้องล็อกคอยโปรมพี่ก้อง รถมีราคาถึงก็รู้อยู่
เต้นหนึ่งก็ซื้อ
เออก็ก็เจอเต้นกันนี่เดี๋ยวนั้นป้าไปประกอบเป็นกันแล้วโอ้ย อย่างบอกว่าตุนตาติดขึ้นแล้วนะ ตาไม่ติดว่ะ โอเคไปเดี๋ยวเราถีบกลับกลับร้านนะถีบตาไหนดีวะ เออถีบตากว่าเลยผมเฉียงกว่า ไปไป เอา ไปพี่จ้าไป ก้าวไหนเลย ก้าวไหนเลยเออ อ่า แม่งขับมาว่าจะโชว์โล่สักหน่อยครับ แม่งดับเฉย
นี่มันไปไงนะ
เออ แล้ว เอาไป อ่ายาวยาว ว่าจะตีบไม่ค่อยเก่งอะ รถ โย อ่ะตามเลยก็ได้เนาะ จามพวกเราจนตายปลื้อยันหรอ เวทหน้าเด็กเดียว เอาไปยกกามนี่ เอาพี่ก้อง ยกเอาปล่อยได้ ไม่เป็นไรช่วงนี้ phuket ก้าวได้เลยก้าวได้เลย รถไม่ก่อยไล่เลยเป็นเบื่อ มันฟืดฟืดเป็นเบื่อ เบรกได้แต่เบรกล่างอ่ะ อ๋อเดี๋ยวแป๊บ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  ใจเย็นใจเย็น ไป ผมก็ถีบไม่ไม่ไม่ก็เก่งเหมือนกัน โอเคถึงร้านเป็นที่เรียบร้อย เต้นขอนที่บังเต้นแล้วดิ
ได้อ่ะ
ดับแล้ว โถ่เอ้ย
ไม่เต็มตั้งเลยกูพี่
อะ มันหมดไม่หมดหรอมันยังอยู่ข้างในอ่ะ จริงๆ
น้ำมันไล่เปิดก๊อกเลยไหมอ่ะ
เปิดแล้ว
ไม่บัตรแต่หุ้งมันนะ
มันก็ไม่ร่อนนี่
น้ำมันลงไม่อ่ะกูพี่
ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าซี่จริงเหมือนถึงว่าจริงบางเออซี่ลุด
เออที่จำ
ใส่มันเลยถึงแรงนี่ลุดออกเป็นแป้นเลยตาเลยเดี๋ยว
เอาจ้ะ ได้ได้
นี่นี่ เป็นแป้นเลยนะ
เออ
ไม่รู้อันนี้ลงไปตันไหม
ไม่ไม่ตันเดี๋ยว
โอ้ได้ตั้งแล้วมันนะ
มันมัน
มันไม่ลงอ่ะก็พี่ เปิดมาเลยดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวเปิดนะ
ก็อยู่ตอนนี้ก็พี่ ภาษาเนี่ย
ลงมา
ไม่ลง
ไม่ลงโอ้ว่ามันไม่พอวะนะ
ไอ้ยานี่จบมันหมดก็บอก
อ๋อโอเคมันไม่พอ ถ้าปิดขึ้นเบิร์นะ
อย่า
อันนั้นออกออกไหมบัง
เออเดี๋ยว
ออกแล้วแล้ว
อ๋อ ผมเปิดขึ้นเบิร์นแบบว่ากอกจ้อง
เออก็เรา
ว่าแล้วตายกับกอกจ้องนี่
อุ้ยเอาจ้า
แหม
เปิดได้ไหมเปิดไปเลย
โอเค
แต่ก็ต้อง
แหมตายกอกจ้องจริง ไอ้ยา
โอเคนี่น่าใช่จำได้เลย
อ๋อ
อาจารย์นะ นะ ไอ้เช็คดีๆไม่น่าจำปุ๊บ
โอเค ไป
อันพื้นนี้ก็อยู่ตรงไหนปิด
ปิดอยู่ตรงกลาง
โอเค
ไอ้ลงลงหลางงั้น
กล่องนี้
กอกนึงขึ้นบนกอกร่อง
เออ
ไอ้ผมนึกว่าลงหลางกอกร่องไงผมก็เลยเพิ่นลงหลาง
วันแรกต้องใช้ ใส่ใส่ใส่สีขาวดีว่าเออใส่สีขาวได้ดูมันไม่ไม่เละ
อ๋อ ไม่ไม่พื้นเนี่ยโลเลยอ่ะ อ้นก้อนกันบีดตีหนึ่งบีดพวกหมอไปกับ ไอ้อันลืมเปิดว่ามันอ๋อบัง
เดี๋ยวเรา
บังบังชัดเจนโอเคแบบนี้
ยังไม่ตายดีเลย
ก็ผลปรากฏว่าเราตายด้วยเรื่องก๊อกหนึ่งก๊อกสอง เวรจริงเลยไปอย่างล่อเลยเหรอไปไปนิ่มๆครับแบบเอ้ยตีตีพอไปถึงว่าอยู่เติร์ดปลื้อ
นี่ทั้งมัน มันจะกี่วันขึ้น
โอเค แค่นี้แล้วกันนะครับ